สำหรับการใช้รีโมทไฟเส้นแต่งห้องนะครับ ปุ่มสีแดงคือปุ่มเปิดนะครับ สีดำคือปิดนะครับ ปุ่มสีขาวตรงนี้คือลดแสง ปุ่มสีขาวตัวนี้คือเพิ่มแสงนะครับ ส่วนโซนตรงนี้นะครับจะเป็นโหมดสีนั่นเองนะครับ เราสามารถกดเลือกได้เลยนะครับ ส่วนปุ่มสีฟ้าด้านขวาตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มลูกเล่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกสีขาวก่อนนะครับ กดปุ่ม W สีขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ต่อมานะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนะครับ สีแดงนะครับ สีส้มนะครับ เรากดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ กดเลือกสีได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะ ส่วนปุ่มสีฟ้าด้านขวาอันแรกนะครับ ที่เขียนคำว่าแฟลชนะครับ ลองกดดูนะ ก็จะกระพริบสีแบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะ ก็จะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ โหมด strong นะครับ โหมด strong ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ สลับสีเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่มที่3นะครับ ปุ่ม fade นะครับ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปช้าๆเรื่อยๆนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับ ปุ่ม smooth นะครับ ก็จะกระพริบเปลี่ยนสีไปแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่มลดแสงเพิ่มแสงให้ดูนะครับ เราสามารถกดค้างไว้ได้เลยนะครับ แสงก็จะถูก drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ แสงก็จะถูก drop ลงไปแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะกดปุ่มเพิ่มแสงนะครับ กดค้างไว้ได้เลยนะครับ แสงไฟก็จะกลับมาสว่างเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการใช้รีโมทไฟเส้นก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดสนใจไฟเส้นแต่งห้องนะครับ สามารถแตะสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ